ทีมงานอีกคนเนี่ยก็ตัวสั่นเหมือนผีเข้า แล้วก็เริ่มพูดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนขับรถบรรทุก เห็นผู้หญิงจากร้านจนเกิดอุบัติเหตุ พอทุกคนเริ่มได้สติก็รีบหนีออกจากร้านก่อน แล้วหลังจากนั้นก็แปะยันไปที่หน้าร้านเหมือนเดิมเลยฮะ สวัสดีวันนี้ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้กับผมเอฟพงพิทักษ์ครับ แล้ววันนี้นะครับเราอยู่ในรายการใหม่ที่เพิ่งจะมี EP 2 เท่านั้นเอง หรือว่ารายการ Dark Social นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าผลตอบรับของ Dark Social EP 1 นั้น ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความลี้ลับที่เราจะได้ไปค้นพบค้นเจอใน Twitter นะครับผมก็วันนี้เราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วกับ account เดิมนะครับผม อันนี้ต้องขออนุญาตก่อนเลยสำหรับคุณรอร่าหรือว่า lolitascak3 นะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้แล้วกันนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากไปติดตามเนื้อหาอื่นหรือว่ารอติดตามใน Dark Social EP ต่อไปแล้วกันนะสำหรับคุณลอร่าเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งคนนะครับที่แชร์ทั้งข่าวการเมือง แชร์ทั้งข่าวต่างๆ ความสยองหรืออะไรก็แล้วแต่คือแชร์ทุกอย่างอะแต่ที่ผมติดตามท่านนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบมีเนื้อหาที่น่าสนใจในด้านของความน่ากลัวนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมได้ไปเจอโพสต์หนึ่งมาครับซึ่งค่อนข้างเก่าแล้วล่ะนะแต่ก็ไม่ได้เก่ามากหรอกนะครับก็บอกเลยว่าสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้นะครับไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะ EP แรกเนี่ยเป็นเรื่องราวการที่ผีโทรเข้ามาในรายการวิทยุสดนะครับแต่ครั้งนี้คือรายการนะครับผีผู้หญิงเสิร์ฟอาหารในร้านอาหารชื่อดัง แต่ไม่มีใครรู้ตัวเลยฮะ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับอุ้ยขนลุกว่ะเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าคลิปกันนะคุณผู้ชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อให้คลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมโอเคนะผมแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยครับ let's go ครับผม ตามที่คุณรอร่านะครับผมหรือว่ารอริสทัสกา3นะครับได้เขียนมาแล้วก็บอกว่าภาพนี้นะครับคือร้านหมูย่างที่เฮี้ยนที่สุดในเกาหลี เมื่อร้านหมูย่างแห่งหนึ่งที่ชอบมีพนักงานปริศนาโผล่มารับออเดอร์ลูกค้าทำให้พนักงานคนอื่นเนี่ยไม่ได้ลูกค้าและไม่กล้ามากินร้านนี้ จนร้านต้องปิดตัวไปในที่สุดครับแต่แล้วฮะก็มีรายการล่าท้าผีดังรายการหนึ่งครับมาขอท้าพิสูจน์จนเกือบเอาชีวิตไม่รอดมาจากร้านหมูย่างแห่งนี้มาแล้วด้วย จะเป็นยังไงไปดูเนื้อหาข้างในกันเลยฮะโอ้โหผมยุ่งเลยฮะขออนุญาตนะครับผมทางคุณรอร่าด้วยแล้วกันผมแปะนะครับผมลิงก์ต้นฉบับไว้ให้แล้วกันนะฮะย้อนความกลับไปในหลายปีก่อนปี 2007 ที่เมืองเจชอนครับณจังหวัดชุงชองเหนือไม่แน่ใจอ่านผิดอ่านถูกขอประทานอภัยด้วย มีร้านหมูย่างเกาหลีแห่งหนึ่งครับที่มีชื่อว่าสวนอาหารหนึ่งบอม ซึ่งร้านนี้เนี่ยก็ขายอาหารแล้วก็หมูปิ้งทั่วไปนั่นแหละซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยก็เป็นเชฟที่มีฝีมือทำกับข้าวค่อนข้างอร่อยเลยร้านแห่งนี้ก็กลับปิดตัวลงไปเฉยๆจนเวลาผ่านไปก็มีคนอื่นเนี่ยมาเทคโอเวอร์แล้วก็เปิดร้านหมูย่างใหม่ณสถานที่แห่งเดิมแทน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภาพนะครับ GPS ที่เขาเปิดโชว์นะฮะนี่ฮะ อยู่ตรงนี้เลยครับผมตรงนี้เลยฮะสะพานอะไรก็ไม่รู้แปลไม่ออกครับอันนี้จังกำเอ็กซ์เพรสเวย์น่าจะเป็นทางด่วนของจังกำนะครับผมจุงแกงอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะช่างแม่งมาแล้วกันครับ เจ้าของร้านเชฟมือดีที่ว่านะครับมีการเซ็นเซอร์ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็นี่ฮะคุณลุงครับชาวบ้านเห็นตึกนี้ร้างมานานและดูน่ากลัวนะเขาบอกว่าร้านที่เปิดใหม่นะครับก็มีคนมากินปกติแต่ไม่นานลูกค้าก็เริ่มเจอเรื่องที่น่ากลัวเกิดขึ้นมีลูกค้าบางท่านครับสั่งอาหารแล้วรอนานมากรอแล้วรออีกไม่ได้สักทีก็เลยถามพนักงานว่าของที่สั่งไปเนี่ยได้หรือยังพอพนักงานคุยกันไปคุยกันมาครับกลับกลายเป็นว่าไม่มีออเดอร์ที่ลูกค้าท่านนี้สั่งไปก่อนเลยสุดท้ายแล้วพนักงานเนี่ยก็เลยมาสอบถามว่าจะรับอะไรเพิ่มเติมไหมลูกค้าก็บอกว่าเนี่ยสั่งไปตั้งแต่แรกแล้วยังไม่ได้เลยกับพนักงานหญิงคนนั้นไงแล้วก็ชี้ไปแต่ตรงที่ชี้ไปเนี่ยกลับไม่มีใครอยู่ครับแล้วก็พนักงานในร้านก็บอกว่าพนักงานในร้านเรามีแต่ผู้ชายนะครับโอ้โห ขนลุกซู่เลยตอนแรกพนักงานเนี่ยเขาคิดว่าลูกค้าคงแกล้งอำเล่นแหละแต่สีหน้าลูกค้าเนี่ยดูจริงจังมากแล้วก็แบบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วคือรออาหารนานมากเว้ยทีนี้ครับก็กลายเป็นว่าเรื่องราวเรื่องนี้ครับก็ถูกแชร์ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็มีคนเนี่ยเอาไปลงในอินเทอร์เน็ตครับว่าร้านหมูย่างแห่งนี้เป็นร้านหมูย่างผีสิงที่พนักงานปริศนาคอยมารับออเดอร์นอกจากนี้ลูกค้าบางคนเนี่ยก็ยังรู้สึกแปลกๆเมื่อกินร้านอาหารนี้อยู่บางคนเนี่ยก็รู้สึกเหมือนโดนตบหัวตอนกินบางคนก็รู้สึกว่ามีใครมาดึงขาตอนกินก็มีส่วนพนักงานเนี่ยก็ต้องเจอกับข้าวของในร้านที่ย้ายของเองได้ทุกคนเนี่ยก็ต่างพากันหลอนไปหมดเลยฮะสุดท้ายแล้วร้านแห่งนี้ก็เลยถูกปิดตัวไปนั่นเองครับส่วนนี้นะครับก็จะเป็นภาพบริเวณหน้าร้านโอ้โหตอนกลางคืนถ่ายนี่น่ากลัวมากฮะนะครับผมแล้วก็อ๋อนี่เป็นบริเวณโดยรวมอันนี้จะเป็นด้านหน้าด้านข้างนะครับแล้วก็ภายในร้านและนี่ครับนี่เอาไปออกรายการด้วย มีการ search เจออะไรอย่างนี้โอ้แต่ดูตึกใหญ่มากเลยนะน่าเอามาทำธุรกิจจริงๆหลังจากนั้นครับเวลาล่วงเลยผ่านไปครับชาวเน็ตก็เริ่มขุดคุยประวัติจนไปเจอประวัติเมื่อปี 2009 ครับคือหลังจากที่ตึกแห่งนี้สร้างขึ้นมานะครับ2 ปีเท่านั้นก็เกิดเหตุการณ์สยองขวัญในร้านที่เกิดขึ้นเมื่อลูกเจ้าของร้านคนแรกหรือว่าลูกคนแรกของเชฟนะครับเกิดรถชนเสียชีวิตบนถนนใกล้กับร้านนี้ทำให้เชฟเนี่ยรู้สึกเศร้ามากจึงตัดสินใจจบชีวิตตัวเองตามลูกสาวไปด้วยการรมควันตัวเองฮะและเมื่อไม่เหลือใครแล้วภรรยาของเชฟเนี่ยก็เลยรมแก๊สตามไปติดๆในร้านจนเสียชีวิตทั้งหมดเลยครับผมแต่บางคนเนี่ยก็เล่าสลับกันบ้างคือภรรยาตายก่อนผัวตายตามหรือผัวตายก่อนภรรยาตายตามแต่สุดท้ายก็คือเกิดเหตุโศกนาฏกรรมที่ทั้งครอบครัวเนี่ยเสียชีวิตหมดเลยครับอันนี้ก็จะเป็นภาพจำลองนะครับที่ นั่งร้องไห้อยู่นะครับแล้วก็มีการรมแก๊สรมควันตัวเองนะครับผมนี่ครับเชฟเจ้าของร้านนะครับจบชีวิตด้วยการแขวนคอตายในบริเวณนี้อันนี้ก็คือมีนักข่าวเนี่ยเขามาทำข่าวนะครับต่อมาครับเรื่องนี้นะครับกลายเป็นตำนานร้านหมูกระทะผีสิงที่โด่งดังที่สุดในอินเทอร์เน็ตเลยก็ว่าได้รายการล่าท้าผีดังระดับประเทศขอพิสูจน์ด้วยการส่งทีมล่าท้าผีขั้นเทพนั้นไปพิสูจน์กันเมื่อทุกคนมาถึงเนี่ยตอนฟ้ายังไม่มืดทุกอย่างดูปกติมากแต่ มีผู้หญิงคนหนึ่งครับในทีมรู้สึกว่าหนาวจนสั่นแบบเดินไปไหนก็สั่นไปหมดเลยแล้วเดินเดินไปมาปุ๊บจู่ๆเธอก็พาไปเดินเจอกระถางธูปที่ทิ้งไว้อีกอันนี้เป็นภาพทีมงานล่าท้าผีชื่อดังและตอนนั้นนะครับแล้วคนที่หนาวสั่นเนี่ยน่าจะ1ใน2คนนี้แหละนี่ฮะมีการเข้าไปล่าท้าผีครับข้างใน น่าจะ โอ้นี่ครับคนที่ขาหนาวสั่นเป็นคนเสื้อเทาครับแล้วก็เดินไปเจอกระถางธูปด้วยโดยที่ไม่รู้ตัวฮะ โอ้ซึ่งทีมงานนะครับเขาบอกว่ากระถางธูปแบบนี้เนี่ยมักจะตั้งไว้สัมภเวสีที่หิวโหยเครื่องเส้นเนี่ยมากินอาจจะเป็นเจ้าของร้านเก่าที่ตั้งไว้ก็ได้นะเพราะมันเป็นร้านอาหารซึ่งทุกอย่างเนี่ยก็ดูจะปกติไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากนี้แต่พอฟ้าเริ่มมืดเนี่ยทุกอย่างก็เริ่มต้นขึ้นครับหมาที่ทีมงานพามาด้วยเนี่ยจู่ๆก็วิ่งเข้าไปในร้านแล้วก็ขึ้นไปบนดาดฟ้าของร้านแล้วสิ่งที่น้องพามาเจอก็คือเนินดินที่เป็นสุสานหลังร้านนั่นเองโอ้นี่ฮะน้องหมาครับทีมงาน นี่ครับวิ่งเข้าไปในร้านครับจับไม่ทันเลยด้วยแล้วก็พาไปถึงหลังร้านครับปรากฏว่าเจอเนินครับเป็นยังไงฮะนี่ฮะเนินสุสานหลังร้านครับอูฝังศพกันหลังร้านเลยทีมงานเนี่ยบอกว่าอาจจะมีสัมภเวสีอยู่ก็ได้นี่คนนี้ครับบอกว่าอาจจะมีสัมภเวสีอยู่นะแล้วก็กระถางธูปที่ผมบอกไปนะอาจจะเป็นกระถางธูปที่เอาไว้เลี้ยงสัมภเวสีอะไรประมาณนั้นนะครับต่อฮะเขาบอกว่าและนอกจากนี้ครับแปลนร้านเนี่ยดูแปลกมากแถมยังมีการสร้างเพดานที่ติดกับถนนโทเวอีกโอ้โหมันจะแปลกไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวไม่เห็นภาพนี่ฮะถนนโทเวครับนี่ฮะเพดานอยู่นี่ฮะติดกับถนนเลยนะคือติดไปเลยครับคุณผู้ชมและทีนี้เนี่ยทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมองว่าผิดปกติแทนที่จะเว้นออกมานิดนึงแบบไม่ควรจะติดกับถนนนะเพราะเอาเรามองตามหลักพื้นฐานความเป็นจริงอะแค่รถเลี้ยวผ่านมันก็สั่นแล้วนึกภาพออกไหมแล้วแบบถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็คือโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยแถมเป็นทางโค้งอีกซึ่งเขาบอกว่าบริเวณแห่งนี้เนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยตามที่นักวิชาการเนี่ยเขาบอกจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยก็เดินสังเกตกันจนถึงเวลาช่วงค่ำแล้วก็พาทีมงานเนี่ยที่มีแบบเซนส์อะไรอย่างเงี้ยเข้าไปในร้านฮะเขาบอกว่าแต่แล้วทีมงานก็ได้ยินเสียงแปลกๆครับก่อนที่ทีมงานผู้ชายคนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยจะเริ่มเดินเข้าไปข้างในคนเดียวแล้วหันหน้ามาแบมือขออะไรสักอย่างเสียงก็ดูเปลี่ยนไปไม่ใช่คนเดิมตาเหลือกก่อนที่จะยัดขนมของทีมงานเนี่ยเข้าไปทั้งก้อนแทบจะหายใจไม่ออกเลย อุ้ย
그때
อุ้ยสั่นปะ
추위와 배고픔에
อุ้ย
야, 잠깐만, 이거 손 봐봐.
อันนี้คือคนมีเซนส์นะ อุ้ย
제작진이 빵을 건네자 허겁지겁 집어삼키는데
อุ้ย อุ้ย
이러다 대사 체하겠네 진짜. 이따가 받쳐드릴게. 이따가 받쳐드릴게.
받쳐드릴게.
입에 물고도 또다시 뭔가를 요구하는데
อุ้ยน่ากลัว
그는 오랜 굶주림 끝에 식당을 찾아온 듯했다.
ผมไม่แน่ใจต้องเบลอหรือเปล่าฉากที่เขากินเข้าไปมันจุกปากมันแอบดูน่ากลัวนิดนึงเอาเป็นว่าทีมงานรบกวนเบลอนิดนึงให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะดูต่อครับเขาบอกว่าเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยสร้างความตื่นตกใจให้กับทีมงานเป็นอย่างมากคิดว่าเขาเนี่ยอาจจะโดนอะไรสักอย่างสิงก็เป็นได้แล้วพอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเขาก็ฟื้นสติขึ้นมาได้แล้วคายขนมออกมาก่อนที่จะหายใจครับคือระหว่างกินไปนี่คือเขาไม่หายใจเลยนะคือจะยัดเข้าไปเลยอ่ะแต่แล้วว่าเรื่องยังไม่จบเพียงนั้นครับเพราะผู้หญิงอีกคนกลับหัวเราะขึ้นมาดื้อๆแถมชวนคนอื่นเต้นรำเฉยเลยครับทีมงานอีกคนเนี่ยก็ตัวสั่นเหมือนผีเข้าแล้วก็เริ่มพูดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนขับรถบรรทุกเห็นผู้หญิงจากร้านจนเกิดอุบัติเหตุพอทุกคนเริ่มได้สติก็รีบหนีออกจากร้านก่อนแล้วหลังจากนั้นก็แปะยันไปที่หน้าร้านเหมือนเดิมเลยฮะและคือคนนี้เนี่ยเป็นทีมงานที่บอกว่าโดนแบบผีคนขับรถบรรทุกเนี่ยสิงแล้วบอกว่าแบบเห็นผู้หญิงอะไรอย่างนี้อุ้ย
이유 없이 웃기 시작하는
ยา
애정적인 제 작진에게 접근하는 연하 아저씨.
อุ้ย เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยเสียงเปลี่ยน เฮ้ย
치마를 살짝 들고 유독 남자들에게만 접근해 장난을 치는 모습이었는데
เฮ้ย
시종일관 요염한 표정으로 제작진에게 접근하는 연화 아저씨.
อุ้ย อุ้ยน่ากลัว คือถ้าเกิดไปล่าท้าผีแล้วเจอคนในทีมงานเป็นอะไรอย่างนี้ผมก็ขนลุกอยู่นะกลายเป็นว่าบทสรุปเรื่องนี้ครับก็คือสุดท้ายแล้วไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นกับร้านนี้ฮะแต่หลังจากนั้นก็มีร้านหมูย่างมาเปิดไปอีกยังไม่เข็ดนะแต่ต้องบอกเลยว่าไม่มีร้านไหนเนี่ยอยู่ได้เลยปัจจุบันเนี่ยร้านนี้เนี่ยก็มีร้านหมูย่างร้านใหม่มาเปิดอีกแล้วซึ่งชาวบ้านแถวนี้ก็บอกว่าลูกค้าบางคนเนี่ยก็หลงมาแต่ดันขับรถวนกลับออกไปทันทีเจอร้านนี้ซ้ำๆๆบางคนก็ต้องยอมแวะลงกินบ้างแหละซึ่งอาหารเนี่ยก็ดูน่าอร่อยนะ ก็ดูดีอ่ะไม่ได้ดูแย่เลยแต่สุดท้ายนี่ก็คือทางเจ้าของร้านปัจจุบันเนี่ยที่เช่าตึกแห่งนี้อยู่เขารู้สึกว่าอ่ะไหนๆก็เป็นกระแสแล้วกูก็ตั้งเลยแล้วกันชื่อร้านผีชวนชิมโอ้โห เหลือเชื่อจริงๆนี่ฮะมาเปิดใหม่ครับผมโอ้โหนี่คือใหม่ปัจจุบันเลยนะสามารถไปกันได้นะคุณผู้ชมอยากลองดูก็ลองดูฮะแปลกเหมือนกันเฮ้ยแต่อ่านไปอ่านมาแล้วเนี่ยผมคิดรู้สึกว่ามันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดหรือเปล่าวะคือทีมงานมึงเอาไว้กูเนี่ยคือมึงหิวหมูปิ้งหรือเปล่าหรือยังไงอ่านไปอ่านมารู้สึกว่าเฮ้ยสุดท้ายมึงเหมือนมึงโปรโมทร้านหมูแม่งเลยไงก็ไม่รู้ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ปริศนานี้ก็น่ากลัวครับแล้วก็น่าสนใจตรงที่ว่าเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยยังไม่จบนะเพราะมีการแบบสเก็ตภาพนะครับผู้หญิงที่ว่างมาด้วยปรากฏว่าภาพนี้เนี่ยเขาบอกมีการเชื่อมโยงนะเดี๋ยวภาพที่ผมเปิดอยู่เนี่ยเชื่อมโยงกับหน้าผู้หญิงที่เขาแบบเนี่ยหน้าตอนเนี้ยเนี่ยหน้าตอนเนี้ย เหมือนนะทีมงานลองเอาสองภาพมาเทียบกันมีความคล้ายคลึงจนผมขนลุกอยู่เลยนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนคนนี้เขาอาจจะถูกผีเข้าจนหน้าเปลี่ยนไปนิดนึงหรือเปล่าหรือเขาอาจจะหน้าอย่างนี้อยู่แล้วก็ได้แต่ผมจำได้ว่าตอนเขาเข้าไปหน้าเขาก็ไม่ได้อย่างนี้นะแล้วแต่วิจารณญาณแต่ละคนแล้วกันครับเอาเป็นว่าตอนนี้หิวหมูปิ้งเลยฮะเอาเป็นว่าแต่ละคนคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมว่าหน่อยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดคำพูดคำจาในไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผมไอ้พงษ์ทักต้องกล่าวขอประทานอภัยไว้ด้วยแล้วสำหรับใครที่แบบว่ามีเรื่องราวน่ากลัวใน Twitter หลอนๆอยากจะแชร์กันก็ลองส่งกันมาได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปบุกไปลุยกันเลยนะครับเอาเป็นว่าในวันนี้สำหรับ Dark Social ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับก็บทสรุปเรื่องนี้คือยังเป็นปริศนาอยู่และปัจจุบันก็มีร้านหมูย่างมาเปิดใหม่นะครับส่วนตัวคิดว่ายังไงส่วนตัวคิดว่าเอากระแสเพื่อเปิดร้านหมูย่างครับขอบคุณครับ สัตว์เลยแม่งทีมงานเล่นกูแล้ว